ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ อ่าสวัสดีครับผม ช่างหนุ่มจ้า สวัสดีพี่น้อง FC เด้อครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยอ่าไม่ได้ลงขายรถมากครับ เพราะว่าเคลียร์รถเก่าไม่ทัน อ่าพอดีวันนี้ก็จะมาส่งงานพี่น้อง FC กาญจนบุรีครับผมแกเป็นคนท้องถิ่นใกล้ๆนี่แหละครับ แต่ก็ไปอยู่ไกลครับผม จ้ะก็แจ้งแจ้งข่าวกันไปเนาะว่าเออทำถึงไหนยังไงแล้วครับ ดูแลให้อยู่เด้อครับผมทุกคันแหละครับ ทุกคันทุกคนที่โอนปิดโอนจองไว้ให้ทั้งปิดทั้งจองแหละครับ แล้วก็ผมก็จะทยอยทำให้ ครับ ก็หลังจากที่ปรับเปลี่ยนเวลาเปิดร้านมาอยู่เป็นกลางคืน แล้วก็ทำงานเปิดบ่ายเปิดอะไรเนี่ยแหละจ้ะบ่ายโมง ก็พอได้ครับพอได้ทำงานให้พี่ให้น้องอยู่ ถ้าไม่งั้นก็เหนื่อยเช้าก็หมดแรงแล้วครับ ไม่มีแรงเก็บงานให้พี่น้อง FC ต่อจ้ะ ก็ท้าความนิดนึงจ้ะแล้วก็ มาเล่าสู่ฟังว่าเอออันนี้เสร็จแล้ว เหลือเหลือรวมบิลรวมยอดให้แกจ้ะ ว่าเท่าไรแล้วก็จะได้ ส่งให้หรือแกจะแวะมาเอาอีกทีเราคุยกันก่อนครับผม เผื่อแกจะกลับบ้านแวะมาเอาอะไรก็ว่ากันไปเนาะอ่า จ้ะ อ่าคันนี้ก็ตอนมาสตาร์ทติดเลยครับผมสตาร์ทติดแต่ว่ามันไม่ค่อยมันไม่สมบูรณ์ครับรถเก่า รถเก่านี่ทุกคันเลยเด้อครับผม ทุกคันจะมีจุดเสียหลายจุดมาก กว่าจะเก็บงานแล้วกว่าจะทำจบกว่าจะ พร้อมขี่ พร้อมขี่บางทีก็ไม่สวยก็ต้องเก็บงานให้อีกอ่าให้มันพร้อมใช้งาน อันไหนขาดอันไหนเหลือก็เติมให้จ้ะ อย่างคันนี้เครื่องดีอยู่เนาะแต่ว่าก็คลัตช์ลื่นอ่ากับทำเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรให้ใหม่ จ้ะทำให้จบให้นั่นแหละจ้ะ คาบูไม่ดีก็ถอดมาแก้ไขมาปรับตั้งมาเซ็ตน้ำมันให้มันประหยัดให้ตอนให้ให้มัน น่าใช้ล่ะจ้ะ จ้ะวาล์วไม่ดีก็ตั้งวาล์วตั้งอะไรให้ใหม่อ่าก๊อกน้ำมันเสียก็เปลี่ยนให้ครับผม ครับ ภายนอกก็ทั้งคันล่ะจ้ะ เดินระบบไฟให้ครบให้ ใส่แบตเตอรี่อ่าเช็ค เช็คระบบฟืนระบบไฟไฟเลี้ยวไฟแตไฟเบรก ใช้ได้หมดเด้อครับผมเห็นเก่าๆอย่างนี้ ไฟเลี้ยว ขวาเลี้ยวซ้ายอ่า ก็ประมาณนี้ไฟเบรกอ่ามีนะครับเห็นเก่าๆนี่ ครับปั๊มเบรกนี่ปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกล่าง อะอะไรบางตัวไม่มีก็ได้แปลงให้ เอาขาคาลิเปอร์รุ่นเดิมแต่ว่าใส่ปั๊มใหม่ให้ จ้ะ ยางรั่วยางแตกก็เปลี่ยนให้อ่า ครับปรับตั้งให้นี่นี่ที่สำคัญไฮไลท์ห่อเบาะนี่นี่ห่อเบาะห่อเบาะเก็บงานให้ข้างนอกข้างใน แกบอกสีสันไม่เป็นไรเด้อวะเด้ไม่ไม่เน้นว่าต้องสวยปิ๊งไม่ต้องเก็บงาน แบบ อ่าเยอะอ่าเพราะว่าแกก็เอาไปใช้งาน จ้ะ ประมาณนี้ครับผม ต่อ ค่าโอนค่า จดใหม่ก็แพงกว่าซื้อรถนะครับ <laughs> ครับแต่ว่าแกก็ สบายใจคนเฒ่าครับผมภาษีถึงปีหน้าเด้อครับผม อ่า ดูคร่าวๆโดยรวมนี่ก็เหลือ เหลือสเตพักเท้าอันนี้มันหักหูมันหักเดี๋ยว มันพอมีรถในบ้านอยู่ครับผมเดี๋ยวถอด ถอดซับถอดเปลี่ยนให้แก สวิตช์กุญแจนี่จะ ชุดหลังนี่ก็ใหม่นะครับตอนมามันล็อกอะไรไม่ได้อันนี้ล็อกได้หมดครับผม ล็อกเบาะได้ล็อกเบาะได้เปิดกุญแจเปิดอะไรนี่ได้ดอกได้อะไรใหม่ สวิตช์กุญแจชุดใหญ่จ้ะ ทำให้ละครับผมเดินขั้วอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนให้ ให้มันพร้อมใช้งานจ้ะ รถเก่าก็ประมาณนี้เด้อจะไปแบบหวังว่าต้องดีที่สุดต้องปิ๊งเครื่องจะเงียบสนิท อ่าสีงามมัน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 ได้หมดครับแต่ว่ามันมันมันหลายบาทอ่า แล้วก็ซ่อม หลายอย่างบางทีก็บางคนก็เอาแค่พอใช้ก็ว่ากันไปแหละครับ เอาขอแค่มีอ่าไม่ไม่ได้ไปอวดรุ่นนี้นั่นบ้างก็ใครมากราคามันก็ไม่สูงมากครับผม ก็ประมาณนี้ก็เลยมาเสนอพี่ๆน้องๆให้ดูว่าเก็บงาน จบงบประหยัดนะผมก็ดูแลให้ครับผม เครื่องก็นิ่มดีอยู่เด้อครับแต่ว่าคันนี้ดังก้านหน่อยนึง ไม่ควัน โซ่ไม่ดังวาล์วอะไรก็ตั้งให้แล้ว ต่ำสูง ต่ำสูง สวิตช์สวิตช์เป็นตัวดับได้ครับผม อ่าดับไฟหน้าได้เวลาเวลาใช้งานกลางวันไม่ต้องเปิดก็ได้ครับผม ยืดอายุการใช้งาน เครื่องก็จะนิดนึงครับผมจะดังๆหน่อยนึงแต่ว่าก็ไม่พังหรอกเด้อครับ แต่ลองขับขี่ก็มีกำลังดี หนังกันหน่อยนึงครับ คันนี้เครื่องไม่ได้ลื้อเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ตัวนี้เป็นคาร์ดมือเลยจ้ะ มันเป็นโปร สมาร์ทโปร เป็นตัวพิเศษก็เขาจักหน่อยครับ แต่ก่อนเนาะ เมื่อสมัยตอนเขาออกใหม่ๆก็โอเคเลยแหละครับ ก็ เฟี้ยวฟ้าวเรี่ยวแรง ว้าวอยู่ครับแต่ก่อนนะครับ รถเป็นปี สี่หก สี่หก อันนี้หก เจ็ด หกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดปีครับผม ครับ รถยี่สิบเอ็ดปี ครับ จัดการโอนอะไรให้แกได้เรียบร้อยหมดแล้วเด้อครับผม เดี๋ยว จัดส่งให้หรือจะยังไงก็เดี๋ยวคุยกับแกอีกทีนึง จ้ะ เก็บงานให้ให้มันพร้อมใช้งานนะจ๊ะ ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นไม่ดีตรงไหนก็พยายามเช็คให้เท่าที่ทำได้เด้อครับผม ทำให้เต็มที่ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าโอ้ผมนี่ดีที่สุดผมเก่งครับ ไม่ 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 ไม่ได้ว่าอย่างนั้นเด้อครับ ก็ครับดูแลให้ขอบคุณที่ไว้ใจนี่แหละครับผม ก็ทำให้เต็มที่ครับผม ถ้าผิดพลาด ถ้าขาด ถ้าเหลือยังไงก็ ขอโทษขอโพยด้วยครับผม จ้ะ ช่างหนุ่มนี่แหละเด้อครับผม อ่า พี่น้อง พี่น้องแวะมาถามทางครับผม <laughs> นี่ขนาด จะตีตีหนึ่งเลยครับ <laughs> อยู่ไปครับผม ดูแลกันไป ผมก็ประมาณนี้เด้อครับผม เดี๋ยวส่งงานให้ครับผม เดี๋ยวติดต่อกับแกแล้วก็รวมบิลให้ จ้ะ แล้วก็รถในบ้านก็ยังแน่นหนาดีอยู่เด้อครับผม ของพี่น้อง พี่น้องลูกค้าท้องถิ่นก็ยังยังยังแน่นหนาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเองก็พยายามไม่รับงานครับผม พยายามขอขอเคลียร์งานให้พี่น้องก่อน นี่รถ รถพี่น้อง พี่น้องลูกค้าประจำ จ้ะ ก็เดี๋ยวดูต่อให้เด้อครับผม คันสปีด แล้วก็คลิก คลิกไอจอดอยู่คลิกอยู่อยู่ฝั่งนู่นครับผม ครับ รถขายรถเก็บงานก็พอมีอยู่บ้างครับผม จ้ะ สามสี่คันห้าคันก็ทุกคันนี่แหละครับ รอซ่อมรอ ทำไม่ทันครับผม ก็พยายามขอ ให้ลูกค้าเขา จ้ะ ขอโอกาสเคลียร์งานจังหน่อยก่อน ก็ จ้ะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องรถเรื่องลาก็จะพยายามทยอยเรื่อยๆแหละครับอาจจะไม่หวือหวา อาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่ลงมากอะไรมากมายครับผมตามกำลังด้วยอ่าช่วงนี้ก็เรียกขายยากๆครับ ก็แล้วก็ อ่าผมผมขายรถให้แล้วพี่น้องก็ต้องการรถที่มัน ขี่ใช้งานได้เลยอ่าผมก็เป็นโจทย์ตอบ เป็นโจทย์ที่ยากอีกนิดนึงเพราะว่าเราต้องดูแลให้ ให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแหละครับผม จ้ะ ก็รถขายวันนี้ก็ยังไม่เสนออะไรดอกเด้อครับแต่ว่าก็พอมีอยู่มีมีหลายคันอยู่ครับผม จ้ะ อืมก็ ก็พามาดูบ้างเล็กๆน้อยๆครับรถพี่น้อง FC ซื้อไว้ก็หลายคันอยู่ครับผม ก็ยังเก็บรักษาไว้ให้ทุกผู้ทุกคนเลยเด้อครับผมแล้วก็จะทยอยทำให้ ครับ ก็พอมีเวฟอยู่สัก สามสี่ คันนี่แหละครับ อืมเวฟ อย่างคันนี้ก็ขับที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แหละจ้ะหมื่นกว่าบาทก็เอาไปทำซ้ำมาให้แล้วครับผม ไปผ่าเครื่องซ้ำมาอีกรอบแล้ว <laughs> ว่าการเขาอัดใหม่อะครับอ่ะประมาณนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังไปก็ว่ามันก็ใช้ขับขี่ได้เลย มีเสียงก้องๆนิดนึง แต่ว่าปกติมันจะเงียบสนิทเนาะอืม ก็เลยก็เพื่อเป็นการบ้านไปต่อกันได้ครับผม เวฟ เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับผม อ่ามีโอ เดี๋ยวลูกค้าเอามาเอาฟีโน่มาเทิร์นคืนเด้อครับจังหวะ <laughs> ฟีโน่มันงอแง มีโอก็ทำให้แล้วล่ะครับผมทำโชคทำอะไรให้แล้ว ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนซับให้ลูกค้าไปครับผม แลกขายเปลี่ยนเทิร์นจ้ะ ก็ตัวนี้ขี่ไม่ดีตัวนี้ไม่พอไม่ถูกใจไม่พอใจก็ดูแลกันไปครับผมดูแลให้กันได้ครับผม นี่เด้อนี่ดีมดีมดีม นี่ก็สามสี่คันเป็นตระกูลรถโซ่ที่ว่าหาไปใส่พ่วง นี่จ้ะสเมตสเมตสเมตประมาณนี้ครับผมมูนี่ก็มีเทน่าที่ยังขายอยู่นะจ๊ะ จ้ะ ราคาก็จ้ะวันนี้ก็ไม่ได้เน้นราคามากเด้อก็มาให้ดูๆกันอยู่ว่ายังดูแลให้ พี่น้องอยู่ทุกคนครับผมนี่คันสกูปปี้เสร็จแล้ว จ้ะแล้วซูเมอร์เอ็กก็สั่งอะไรมาให้หมดแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลงมือให้แต่ว่าขอเคลียร์ ขอเคลียร์รถ FC ที่ข้างก่อนครับผมนี่คันคลิกคันนี้ พี่น้องทางใต้ใจเย็นเด้อครับผม จ้ะ เดี๋ยวผมดูให้พร้อมสปีดแหละครับ ก็คิวถัดไปนี่แหละครับผม เอ่อ เพราะว่า สองสาม วันเมื่อกี้ก็ดูสเมธให้ มันอาจจะไม่ได้ทำเครื่อง ไม่ได้ทำอะไรหลายอย่าง แต่ว่ากว่าจะเก็บงานแล้ว กว่าจะทำให้มันพร้อมขี่ เนี่ยรถเก่าๆสักคันมาเนี่ยนะครับ มันมัน มันทั้งคันนะจ๊ะ ถ้าว่าเก็บงานนี่คือทั้งคัน จะเอาแค่สวย สวยด้วยไหม หรือจะเอาแค่พอขี่ได้ ขี่ได้ใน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 ที่เข้าใจบางคนก็ว่าแค่ขับได้ กับขับเรามันมันสบายใจขับดีมันก็ต่างกันครับผม ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าพยายามจะถามไถ่กันเสมอเสมอ จ้ะ อันนี้ก็รอ ลูกค้ามารับรถหลายคันอยู่ครับ แล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านข้างนอกเลยก็มีเด้อครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มานำเสนอพี่ๆน้องๆประมาณนี้จ้ะ เพื่อใครหารถใช้งานก็ว่ากันไปครับผม ทักได้ถามได้ครับผม เหลือตัวไหนมียังไงก็จะแจ้งให้ฟังไปครับผม ครับแล้วก็คันของที่พี่น้อง FC ให้ทำคาไว้ก็หลายคันอยู่ครับ แต่ผมก็ทยอยทยอยทำให้เด้อ โอเคครับผม วันนี้ก็ ลาไปประมาณนี้จ้ะจ้ะ ช่างหนุ่มเด้อครับผม สวัสดีครับ